สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าครัวสิเฮ็ดปลามะนาวค่ะพี่น้อง ได้ปลา snapper มาตัวหนึ่งค่ะเฮาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นบางเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะทางร้านเขาเจ้าก็แกะเกล็ดออกเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เก้าดอนค่ะ เนาะค่ะเนาะบางแบบนี้เนาะค่ะ ส่วนสมุนไพรของเฮาก็เตรียมไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็ ปลามะนาวกับมีพริกมีกระเทียมเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันนี้หอมหัวใหญ่ซอยใส่จักหน่อย อันนี้เป็น celery ค่ะ ผัก celery เนาะ ค่ะทางนี้ก็เป็นซอสซอสปรุงรสมีน้ำตาล น้ำปลาบักนาวเนาะบักนาวเฮา บีบไว้เรียบร้อยแล้วก็ผงรสดีค่ะ ค่ะทางนี้ก็เป็นผักสมุนไพรค่ะ ตัวนี้ รากผักชี ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำค่ะ แล้วก็ ใบผักชีเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนนี้เป็นเรียกว่าสมุนไพรเฮาจะเอาใส่ไปน้ำตัวปลาค่ะมื้อนี้เฮาก็สิบ่นึ่งแต่ว่าเฮาจะเอาไปใส่ไมโครเวฟค่ะเจ็ดนาทีค่ะ พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตัวที่เฮานั่นไปอยู่นี่เฮาก็สิ เอาใส่ลงไปในในปลานี่แหละค่ะ วางข้างบนน้ำแน่เอาใส่ในในท้องเขาน้ำค่ะ ให้เขาออกมาได้หอมๆเนาะค่ะเนาะ ก็ก็ ถือบ่สะดวกเท่าใดเพราะว่า มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์เอ่อเฮ็ดวิดีโอค่ะพี่น้องขออภัยค่ะ ค่ะก็ใส่ถ้าเกิดว่า เฮาจัดดีๆก็ ใส่แบบนี้เนาะค่ะปกๆข้างบนน้ำ ค่ะเสร็จแล้วเติมน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเติมหลายเนาะ ค่ะแค่นี้ก็พอค่ะ ไปใส่แรปไป แล้วก็เข้าไมโครเวฟค่ะ เอ่อปลาเขาโตมาใหญ่เจ็ดนาทีก็สุกค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเอ่อหม้อหนึ่งสินึ่งเอาก็ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราสิมาแรปดีๆค่ะ ค่ะมื้อนี้เรามีน้ำซุปค่ะพี่น้องเราก็ใส่ไป ในหม้อหรือในกระทะเนาะค่ะเนาะตามสมควร ค่ะ ค่ะจะเอาผักใส่ค่ะ ผักตัวนี้ก็เฮ็ดให้หวานค่ะ เป็นกะหล่ำค่อนข้างอ่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราต้องการกินผักหลายเราก็สิใส่หลายเติบค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮ็ดขายให้ลูกค้าบ่ต้องใส่หลายขนาดนี้ค่ะ อ่าเป็นผักราดของเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะพวกนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมอ่าพริกกระเทียมนี่ถ้าเกิดว่าบ่หั่นก็ตำพอหยาบๆค่ะ ตำพอขับหยาบๆความเผ็ดนี่ก็ตามใจเลยค่ะ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะเสร็จแล้วเขาก็นะตัวนี้เสียใส่ที่หลังค่ะเพราะว่า เอาไว้โรยหน้าค่ะ เสร็จแล้วเขาก็ปรุงค่ะ เอาเข้าสุกแป๊บเดียวละค่ะ ใส่ไปทีละน้อยก่อนค่ะ เพราะว่าเราใส่หลายอย่าง อันนี้รสดีค่ะ น้ำปลาแล้วก็รสดี แล้วก็น้ำตาลนิดนึงเนาะ นี่น้ำตาลเราค่ะ อันนี้ผงเอ่อซอสปรุงรสเนาะค่ะเนาะ ซอสปรุงรส มะนาวไว้ใส่ทีหลังค่ะ มะนาวไว้ใส่ทีหลังเนาะ ค่ะ แล้วเราก็รอให้เขาเดือดเนาะ อ่า หั่นเดือดแล้วก็สิต้องซิมมั่งค่ะ ต้องการแบบใด ต้องการเข้มความเข้มเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันเดือดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผักเข้ากับสุกแล้วค่ะ ค่ะ ก็ให้เขานิ่มจักหน่อยมันจังรับประทานง่ายเนาะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็สิใส่น้ำบักนาวค่ะ
It's um,
เขาปิดไฟค่ะพี่น้อง
been strange really here because uh, the last two years a lot of meetings I've
อ่ารสชาติก็ซิมมัน ก็โอเคแล้วค่ะ
here and
ตามที่เขาต้องการเนาะค่ะเนาะ
the
ค่ะ
activity
เสร็จแล้วเขาก็ ตัวนี้ได้แล้วเจ็ดนาที ขยับมาถึง
It's been it's just like
นะคะพี่น้องหน้าตาเจ็ดนาที อึ๊บ อืม แต่ละห้องสิใหญ่ใส่จานยาวค่ะ
Well, that, that plus your main meeting gives you almost like one a week, which is um, something pretty good to keep you going, isn't it?
ค่ะ เสร็จแล้วเอาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ใส่ค่ะพี่น้อง ใส่ในนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะราด ราดไปในตัวปลาเรานะคะ เดี๋ยวมาชิมดูสักหนึ่งเปรี้ยวพอไหม อืม โอเค
Mm.
ค่ะพี่น้องเข้ามากินผักหลายเขาก็จะไว้ข้างๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาเฮ็ดขายบ่ต้องใส่ให้ลูกค้าหลายเกินไปค่ะ เพราะว่า ก็สิออกมาบ่ค่อยงาม แล้วก็ อ่า สิได้ประหยัดไป เนาะค่ะเนาะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่น้ำน้ำราดอะค่ะ แต่มื้อนี้เฮาเฮ็ดแบบรับประทานเองที่บ้านค่ะ รับประทานผักเยอะๆค่ะพี่น้อง ค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาตัวนี้ค่ะ อืมดัด
Go together, you only got
ประดับจักหน้อยนี่ค่ะ ผักนาวตัดเป็นแว่นแล้วก็หั่นแบบนี้แล้วก็ จะโชยตามเขาปลามะนาว นี่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองไปทำดูค่ะ โอเคเราจะไปทานข้าวกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Active.